สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ที่หายไปเนี่ยก็แอบไปซุ่มทดลองผลิตภัณฑ์กันอยู่นะคะ คลิปนี้เนี่ยกิฟจะมาพูดถึงตัว Watery Oil กันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะจากคลิปก่อนหน้านี้ที่กิฟได้เคยบอกไปนะคะ ว่ากิฟเนี่ยเป็นคนผิวแห้งทำให้เวลาที่อากาศเย็นขึ้น หรือว่าอากาศหนาวขึ้นนะคะ ตรงช่วงบริเวณแก้มตรงนี้ของกิฟจะลอกเป็นขุยๆนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่กิฟลงแป้งฝุ่นลงไปนะคะ มันจะทำให้ยิ่งเหมือนไปเน้นให้เห็นขุยตรงนั้นนะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่ากิฟเคยมีความกลัวเกี่ยวกับตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อออยนะคะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะ กลัวว่ามันจะทำให้เราหน้ายิ่งมันขึ้นระหว่างวันหรือเปล่า หรือว่ามันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยเกิดการอุดตันทำให้เกิดสิวขึ้นได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยไม่กล้าลองใช้ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นออยอะค่ะ ก็ค่อนข้างดังจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับเนาะ ก็เลยไปศึกษาดูเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เจอว่า มันก็มีหลายตัวที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการอุดตันขึ้น ก็เลยตัดสินใจลองทดลองดูค่ะ โดย 2 ตัวที่กิฟเลือกมาทดสอบนะคะ จะเป็นตัวที่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาว่ากันว่ามันสามารถใช้แทนกันได้ค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ Guerlain Abeille Royale ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ Miss Flower and Mr. Honey ของ Banilaco ค่ะ วิธีทดสอบนะคะ กิฟจะแบ่งการใช้เป็นทีละครึ่งหน้านะคะ โดยฝั่งขวากิฟจะใช้เป็นตัวของ Guerlain ค่ะ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะใช้เป็นของ Banilaco นะคะ ระยะเวลาทดสอบในการใช้เนี่ย กิฟใช้มาประมาณ 1 เดือนครึ่งค่ะ เพื่อนๆอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย
ค่ะภาพนี้นะคะก็จะเป็นหน้าของกิฟนะคะ ก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของตัว Guerlain กับ Banilaco นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงช่วงหน้าผากเนี่ยกิฟมีริ้วรอยลึกค่อนข้างเยอะนะคะ บวกกับตรงใต้ตาเนาะก็จะเป็นริ้วรอยลึก แล้วก็ตรงบริเวณแก้มอะค่ะ ก็จะมีเป็นเหมือนผื่นเล็กๆแดงๆนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพตอนที่ยังไม่ได้ทาอะไรเลยค่ะ ค่ะนี่จะเป็นวันแรกที่กิฟใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ก่อนอื่นก็ให้ลงตัวน้ำตบหรือโลชั่นที่เพื่อนๆใช้ตามปกติลงบนผิวหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยตัว oil ค่ะ โดยตัว oil ที่กิฟใช้ตัวแรกฝั่งขวามือก็จะเป็นของ Guerlain นะคะ เนื้อเนี่ยจะเป็นน้ำเหมือนสีเหลืองๆหน่อยนะคะ แล้วก็ข้างใต้จะมีเม็ดสีเหลืองๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นสารสกัดจาก Blackbee ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Guerlain นะคะ ช่วยในการซ่อมแซมผิวค่ะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเขย่าขวดก่อนใช้นะคะ แล้วค่อยใช้ dropper เนี่ยดูดตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอีกทีนึงค่ะ เนื้อผลิตภัณฑ์นะคะจะมีความเป็น water base นะคะ ก็จากที่เพื่อนๆเห็นเลยว่า ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยพอ drop ลงบนใบหน้าแล้วมันค่อนข้างไหลลงมาค่อนข้างเร็วเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะให้กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ กลิ่นอ่อนโยนมาก เวลาทาไปแล้วอะค่ะ ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์จะซึมเข้าผิวได้เร็วนะคะ ค่ะตัวถัดมานะคะที่ใช้ก็คือ Miss Flower and Mr. Honey ของ Banilaco ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์เป็นสีเหลืองๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยค่อนข้างหนืดกว่าของ Guerlain ค่ะ ส่วนผสมหลักๆของตัวนี้นะคะก็คือเจ้า Propolis นะคะ เป็นสารสกัดจากรังผึ้ง เขาว่ากันว่าเป็นสารที่เคลือบอยู่บนรังผึ้งนะคะ มันก็เลยจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมๆนะคะ เป็นกลิ่นแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งเลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบกลิ่นนี้อยู่แล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะ love เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็นี้เป็นรูปหลังจากที่กิฟใช้ผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวมาเป็นระยะเวลา1เดือนครึ่งนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยเนี่ยคือ ผื่นแดงบริเวณแก้มนะคะ จะลดลงค่อนข้างเยอะค่ะ ริ้วรอยลึกบริเวณหน้าผากนะคะ ก็ตื้นขึ้นค่ะ คือมันยังไม่ได้หายไปทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่าจาก1เดือนครึ่งเนี่ยคิดว่าผลลัพธ์ก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ ริ้วรอยลึกใต้ตานะคะ ก็ดูตื้นขึ้นค่ะ โดยเฉพาะฝั่งที่ใช้ Guerlain นะคะ อันนี้ค่อนข้างพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ของทั้งคู่มากเลยค่ะ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับผลที่ได้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะมาสรุปคร่าวๆนะคะ ถ้าถามว่า2ตัวนี้เนี่ยใช้แทนกันได้หรือเปล่า ในแง่ของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยกิฟมองว่ามันสามารถใช้แทนกันได้นะคะ ความชุ่มชื้นเนี่ยกิฟใช้เจ้าตัวนี้วัดนะคะ มันก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าพูดถึงความมันระหว่างวันนะคะ ฝั่งที่กิฟใช้ของ Banilaco เนี่ยมันจะมีความมันมากกว่าฝั่งของ Guerlain แล้วก็โดยส่วนของเนื้อตัวผลิตภัณฑ์นะคะกิฟชอบของ Guerlain มากกว่าเพราะรู้สึกว่ามันจะซึมซาบเข้าผิวเราเนี่ยได้เร็วกว่า ส่วนของ Banilaco เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นตัวเคลือบผิวอยู่ข้างบนด้วยอะค่ะ ถ้าใครชอบ feel นั้นเนี่ยก็ใช้ของ Banilaco ก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบ feel เหมือนมีอะไรเคลือบผิวเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Guerlain ค่ะ ส่วนของราคานะคะ แน่นอนค่ะว่า Guerlain มาแรงกว่าอยู่แล้วนะคะ 50 ml เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,500 บาท ส่วนของ Banilaco เนี่ย 50 ml อยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทค่ะ ราคาก็ค่อนข้างต่างกันเยอะเลยเนาะ แล้วก็ถ้าถามว่ากิฟชอบตัวไหนมากกว่านะคะ อันนี้ส่วนตัวเนาะ กิฟชอบของ Guerlain มากกว่านะคะ ด้วยความที่เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาซึมเร็วนะคะ แล้วก็ความมันระหว่างวันเนี่ยน้อยกว่าของตัว Banilaco นะคะ จริงๆอะกิฟแอบให้น้องที่ทำงานช่วยดูผิวหน้ากิฟด้วยเนาะ เพราะว่าเรากลัวว่าเฮ้ยเราแอบแบบจินตนาการไปเองหรือเปล่าเพ้อไปเองหรือเปล่าว่าของ Guerlain เนี่ยโอเคกับเรามากกว่า จากผลที่น้องเขาบอกมานะคะ ก็พบว่าฝั่งที่กิฟใช้ Guerlain เนี่ย ภาพรวมของผิวหน้าค่ะมันดูดีกว่าแล้วก็เรื่องริ้วรอยเล็กๆเนี่ยเหมือนจะช่วยได้เยอะกว่าด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัว Banilaco เนี่ยไม่ได้แย่นะใครที่มีงบจำกัดเราต้องการความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าค่ะตัว Banilaco ก็ยังเป็น choice ที่ดีอยู่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ปัจจัยของแต่ละคนเนาะยังไงดูคลิปของกิฟแล้วก็ลองไปพิจารณาเลือกใช้กันเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะกิฟอยากให้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้กิฟด้วยเนาะกิฟจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ากิฟจะทำอะไรมาให้ดูกันอีกอย่าลืมกดติดตามกันนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย